เมื่อวานนี้วันที่ 8 มีนาคม เป็นวันสตรีสากล ในเล่มสนทนากับพระเจ้า มีตอนที่กล่าวถึงสตรีไว้ว่า ดวงวิญญาณที่มีระดับการวิวัฒน์เติบโตมากกว่า มักจะเลือกมาเกิดเป็นเพศหญิง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในเกมของจิตวิญญาณ เพศเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งสำหรับการแสดงออกถึงผลรวมของการจดจำรำลึกตัวตนที่แท้จริง เมื่อสตรีเป็นเพศที่ต้องรับหน้าที่ของการเป็นแม่ผู้ให้กำเนิด ซึ่งนั่นใกล้เคียงกับสภาวะของความรักบริสุทธิ์มากที่สุด รวมทั้งเงื่อนไขแวดล้อมอื่นๆ ที่สตรีต้องเผชิญ อันเนื่องมาจากแนวคิดเปรียบเทียบคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ทั้งจากศาสนาและการเมืองการปกครอง มนุษย์มีตราประทับของการตัดสินใจดีชั่วไว้ให้กับทุกสิ่งอย่างขาดเสียมิได้ โดยเฉพาะกับการมาเกิดกับเพศที่เป็น ความทุกข์หล่อหลอมปัญญา นั่นคือโอกาสที่ดวงวิญญาณเลือก มิใช่เป็นเพราะผลแห่งบุญบาปแต่อย่างใด อย่าให้อัตลักษณ์ภายนอกหลอกตา ทุกชีวิตคือดวงวิญญาณแห่งพระเจ้า จงรู้ว่าเราคือทั้งหมดที่เคยมี และที่จะมีต่อไป วันที่ 8 มันคือเลขศูนย์ที่บิดแบ่งตนเองให้กลายเป็นสอง ในวงของวัฏฏะอันไม่สิ้นสุดนั้น ทวิภาวะจะสลับวนเป็นท่วงทำนองของพระเจ้า ผู้ขับเคลื่อนจักรวาลภายในเรา แท้จริงแล้วเรากล่าวไม่ได้ว่า เพศใดสูงส่งกว่า มันเป็นมายาทั้งสิ้น เราเคยเป็นมาทั้งหมดนั้น และเราสามารถเลือกได้ว่าจะมีจิตสำนึกอย่างไรต่อตนเองและผู้อื่น แสงอันเรืองรองของดวงวิญญาณครอบคลุมทุกร่างชีวิตไว้ในทุกขณะ จงแผ่รัศมีของจิตวิญญาณด้วยความรัก เหมือนผีเสื้อที่สยายปีกเสรีออกจากรังไหม เราทุกคนต่างมีจิตวิญญาณของพระแม่ผู้อารีและอ่อนหวานอยู่ภายใน ความเข้มแข็งจะกลายเป็นความกระด้างถือตน หากว่ามันไม่ได้มีเป้าหมายที่ความรัก พระเจ้าสอนให้เราเชิดชูทั้งแม่และพ่อ นั่นก็เพราะว่า จิตวิญญาณจะสามารถเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ได้ ก็ด้วยการประสานรวมด้านตรงข้ามเข้าด้วยกันผ่านความรักเสียก่อน เพื่อให้จิตวิญญาณประจักษ์ในความสมบูรณ์ของตนเอง จึงต้องมีคู่ตรงข้ามเป็นผู้มอบแรงบันดาลใจจุดประกายแห่งการกระทำ ชายจะได้ค้นพบความอ่อนโยนในตนเมื่อเขามีความรัก และหญิงจะได้แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวเมื่อเธอนั้นมีความรัก ผู้ที่เข้าถึงจิตสำนึกของพระเจ้า จะไม่มองผู้อื่นด้วยเพศ แต่จะเห็นเป็นดวงวิญญาณ ซึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้า พวกเขาเป็นเหมือนกับแม่ที่มิได้รักลูกเพราะความเป็นหญิงชาย แต่เพราะลูกคือดวงใจที่มาจากความรัก และชีวิตภายในตัวของแม่เอง สตรีที่มนุษย์เคยแปลว่าอ่อนแอ แท้จริงแล้ว เธอคือสัญลักษณ์ของพระผู้สร้าง ผู้เป็นมารดาของโลกในความอ่อนโยน เมตตา และรักสุดประมาณ ขอขอบพระคุณสตรีทุกคนบนโลกใบนี้ และขอบคุณสำหรับบทความดีๆ จากแอดมินปองเปรมานะคะ